สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กระผมชื่อเด็กชายไตรรัตน์ พิมล
กระผมชื่อเด็กชายอดิศร แกมแก้ว
และดิฉันเด็กหญิงพิรดาแย้มยิ้ม
พวกเราเป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านปราสาทขอนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ กลุ่มการเกษตร เรื่องกากชาอัดเม็ดกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว ที่มาของแนวคิดในการประดิษฐ์ ปัจจุบันหอยเชอรี่เป็นศัตรูพืชสำคัญที่ทำลายข้าวในนา หากจำกัดโดยใช้สารเคมีจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้ปูปลาและสัตว์น้ำในแปลงนาตายไปด้วย อีกทั้งยังส่งผลให้ระบบนิเวศในนาข้าวเสื่อมเสียไป ด้วยเหตุนี้ คณะผู้จัดทำจึงเกิดความสนใจที่จะหาแนวทางในการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว ที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือกระทบได้น้อยที่สุด จึงได้ค้นพบว่ากากชาที่เหลือจากการบริโภคมีสารสำคัญได้แก่สารซาโปนิน ที่ส่งผลต่อระบบประสาทที่ควบคุมการเดินหายใจของหอยเชอรี่ โดยมีการนำไปพัฒนาเป็นกากชาอัดเม็ด เพื่อสะดวกในการใช้งานและไม่ฟุ้งกระจายเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่น
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาคุณสมบัติของสารซาโปนินที่อยู่ในกากชา สอง เพื่อพัฒนากากชาให้อยู่ในรูปแบบอัดเม็ดที่สะดวกต่อการใช้งาน และ สาม เพื่อนำกากชาอัดเม็ดมาใช้ในการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว หลักการวิธีการและขั้นตอนการทำงานของผลงาน หนึ่ง เมื่อนำกากชาอัดเม็ดไปโปรยในนาข้าว กากชาอัดเม็ดจะค่อยๆละลาย ซึ่งใช้เวลานาน สอง หอยเชอรี่ในนาข้าวมากัดกินกากชาอัดเม็ดทำให้สารซาโปนินในกากชาเข้าไปทำลายระบบประสาทของหอยเชอรี่ ส่งผลให้หอยเชอรี่ตาย
วิธีทำ หนึ่ง นำกากชาที่เหลือจากการบริโภคไปผึ่งแดดให้แห้ง สอง นำกากชาที่แห้งสนิทไปผสมกับปูนขาวคลุกเคล้าให้เข้ากัน สาม นำไปอัดเม็ดด้วยเครื่องอัด สี่ นำกากชาอัดเม็ดไปผึ่งแดดให้แห้ง จากนั้นจึงจัดเก็บให้เรียบร้อยพร้อมต่อการใช้งาน ประโยชน์และคุณค่าของผลงาน ได้กากชาอัดเม็ดที่สามารถกำจัดหอยเชอรี่ที่เป็นศัตรูของต้นข้าวที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ และยังคงรักษาระบบนิเวศในนาข้าวเป็นอย่างดี การนำเสนอผลงานขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ